ก็มาอยู่กับ MickMax007 นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม gta san Andreas นะครับผมในมือถือนะ วันนี้ก็จะมาทำภารกิจอะไรนะครับ ก็สามารถไปรับชมกันได้เลย โอเค เริ่มจากที่อู่ก่อนเลยแล้วกัน โอเค หลังจากที่เราไปถ่ายรูปภาพมานะครับผม เราก็เรียกพวกไอ้บูซี่กับซูซี่มานะครับผม
Hey, Carl.
ว่าไง
I was just explaining to your brother
ฉันขอให้นายรู้จักนะเพื่อน CJ
Oh, yeah? Well, look, Woozie, I need to get some info from you, man.
What exactly do you boys want to know? Who are these putas, Holmes?
เนี่ยไอ้แก๊งพวกเนี้ยที่ฉันไปแอบถ่าย มา
Why don't you go take a look?
โอเค ไอ้บูซี่เล่าสิ
They're the Loco Syndicate.
ไอ้พวกแก๊งนี้ชื่อสมาคม Loco Syndicate
We don't touch
มันฮอตมากเลยนะแถวเนี้ย เอาเรื่องเลย ฉันไม่รู้หรอกไอ้คนแรกมันชื่ออะไร แต่คนกลางฉันรู้มันชื่อไอ้เจสซี่ คนขวาสุดมันชื่อทีโบน
That's Jizzy B.
ไอ้สามคนเนี้ยมันเป็นตัวหลักในแก๊งเลยนะ
Helps set up the deals.
มันมีหัวหน้าอยู่คนหนึ่งคือไอ้ชุดสูท
Hey,
ด้านซ้าย
how I get to him?
Oh, Jizzy? Jizzy runs the Pleasure Dome Squad in that old fortress under the Gap Bridge.
นายจะไปทำงานให้ไอ้เจส ซี่งั้นเหรอ มันอยู่ที่บาร์นั่นน่ะ
Hey, good looking out, Woozie.
ขอบใจมากที่บอก เดี๋ยวฉันจะไปที่บาร์
Don't be a stranger.
All right.
ได้เลย โอเคครับ เราก็รู้ตัวไอ้นี่นะครับผมสามหัวโจกนะครับผมที่อยู่ในแก๊งสมาคม Syndicate นะครับผม เราก็จะไปทำงานให้ไอ้เจสซี่นะครับผม ผมขอตัดไปช่วงตอนไปทำงานครับ ในเมื่อเรามาถึงจุด mark เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณหัวกะโหลกนะ นี่ก็จะเป็นบาร์ของไอ้เจสซี่มันนะครับผม
Mink coats, mink curtains in the window. When I walk down the stairs, I'm walking down on mink carpet.
โอเคเรามาละ
Now who's this trick?
Do. For a guy like me to work with
ฉันยอมทำตามที่นายสั่งเลยนะ
four.
ขอให้นายรับฉันเข้าแก๊งได้ไหม
Well, now that you mention it, I do have a slight problem.
ได้ แต่มันต้องมีการ ทดสอบนะ
Something a little dumb muscle like yourself. Mr. C to the J.
โอเคครับ ในเมื่อเราได้รับงานภารกิจแรกนะครับผม เพื่อให้เราได้เข้าแก๊งมันนะครับผม เราต้องทำตามที่มันบอกนะ
Give me a ring-a-ding.
ฉันอยากให้นายไปทำร้ายไอ้คนที่มันมารังแกลูกน้องฉันน่ะ
Treat that baby like a
ฆ่ามันทิ้งซะเลย คือรถนี้ใช่ไหม ทำไมต้องเอาผู้หญิงมาด้วยวะเนี่ย
Later, ese.
อะไรให้เรามาส่งผู้หญิงเนี่ยนะ
It's Carl. I just dropped off your girl.
ไหนบอกให้มาทำร้ายคนวะ
Got a little errand for you to run before you deal with that problem I was just talking about.
นาย ไปส่งเด็กฉันแล้วใช่ไหม
Some young buck thinks he's a player, been trying to pee on my hoes over in Hashbury.
ต่อไปเนี่ยแหละ นี่คือของ จริง นายต้องจัดการให้ได้
Now, one of my girls over there just eyeballed the punk.
ไม่งั้น นายไม่ต้องมาเข้าแก๊งฉัน เลย
I want you to get your ass over there and ice that.
เข้าใจไหม แม่ของจริงเกิน มีเวลาจำกัดด้วย โอ เค
Here comes my player. Now you in real trouble.
คนนี้ใช่ไหมที่เราต้องจัดการ
My track, sucker.
เฮ้ย แกใช่ไหม คนที่ไอ้เจสซี่ให้จัดการเนี่ย จะไปไหน โดนไปซะ ตายแล้ว ยังไงต่อ เอาอ๋อ กลับที่รถ กลับที่รถ ฮะ เสียงอะไรวะเนี่ย
Hey, it's CJ.
ว่าไงเจส ซี่
Just to let you know, you don't have to worry about no competition in Hashbury.
ฉันจัดการมันเรียบร้อยแล้วนะ
Did I say I was worried?
ทำไมมันไวอย่างนี้วะไอ้ซีเจ
No, I did not.
จัดชุดใหญ่ไป1แม็ก
Now to the real deal.
ให้จัดการเลยใช่ไหม เฮ้ยทำอะไรผู้หญิงตายซะ ตายซะ ยังไงต่อเฮ้ยผู้หญิงรู้ออกมากระทืบเลยเว้ย ไงต่อให้รับขึ้นเหรอ
Mr. Jizzy, it's CJ.
ฉันจัดการแล้วมันทำลายผู้
You's a bad lucky arm, flunky.
หญิง
The girl you dropped off downtown wants out of the game.
นี่แกจะ บ้าเหรอ ฉันบอกให้จัดการให้มันเงียบ
Her sugar daddy wants to take her off the street.
ๆเดี๋ยวก็รู้ถึงหูตำรวจ
Nobody turns my hoe.
หรอก ฉันไม่อยากเดือดร้อนนะไอ้ซี เจ
Back to the hotel and you make an example out of all of them.
อันนี้มันไม่ได้ พูดถึงดีเจนะ ผมเอ่ยมาเอง ไงต่อไปอีกจุดหนึ่งเหรอยังไม่หมดยังไม่หมด ให้ทำอะไรต่อเนี่ย อ๋อมีลิมูซีนด้วย
The Lord sent me to save your threadbare soul, harlot.
นี่ก็จะเป็นคนที่เราจะต้องจัดการนะครับผมมันไปกับเด็กที่อยู่ในรถ
Get in the car and remove your filthy vestments so I may better gaze upon thy corruption.
เมื่อกี้ของเรา ด้วย
Driver!
ได้อยู่ในรถลิมูซีนใช่ ไหม
Get us out of here!
มีรถคอยคุ้มกันด้วยว่ะ ไกลกระสุนนักหรอไกลกระสุนนักหรอ ตายแล้วหนึ่งไปซะเฮ้ยอย่ามาเกี่ยวกับเราเดี๋ยวเราระเบิดด้วย โอเครถคุ้มกันมันไปเรียบแล้วหนึ่งคันหนึ่ง เฮ้ยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ คนละระยะคนละระยะกัน งี้ก็มันดิครับวู้ ยิงครับโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Thanks for that.
เฮ้ยเฮ้ยดูมันขับดูมันขับ เข้าไปในนี้มันเข้าไปในนี้อุ้ยหายแล้วเฮ้ยดูมันขับดิ เสร็จโจร ตายซะ ตายซะนี่บังอาจบังอาจโทรศัพท์มาอีกแล้ว
Everything's been taken care of,
ฉันจัดการไอ้รถที่อยู่ในลีมูซีนแล้วนะไม่ใช่ดิไอ้คนที่อยู่ในรถลีมูซีน
Oh, and by the way, that car's just come up over on HEB.
เจ๋งมากเลยนาย
Dump it, keep it, whatever.
นายกลับมาที่ฐานเดี๋ยว นี้
Keep it away from me.
นี่โอเคครับก็จบกับภารกิจไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้นี้ไม่คิดว่ามันจะคว่ำนะเฮ้ยตำรวจมาไปก่อน โอเค
Now just listen to me, okay?
นี่ฉันขอให้ รู้จัก CJ
That muscle that I was talking. Carl T-Bone and he revert.
นี่คนนี้คือทีโบนนะ แต่มันไม่ได้มอง CJ เลย
We go.
หลังคุยไม่จบเลยฮัลโหล
Yeah.
ว่าไงนะ
What?
มีคนกำลังขโมยยาเราเหรองั้นเหรอ
Damn. Hey, man, I gotta bounce.
กำลังมีคนอยากขโมยยาเราอ่ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
Carl,
มันอาจจะเป็นตำรวจก็ได้นะ
we gonna have to bust us a couple of melons up in here. What do you mean the shipment's been ambushed?
โอเคครับในเมื่อไอทีโบนมันโดนคนแก๊งอื่นขโมยยานะผมไอเจสซี่มันก็เลยส่งเราไปนะครับผม จัดไป โอเคฮะใกล้ถึงจุด mark แล้ว เหินไม่ได้เอ้า นี่ก็จะเป็นไอพวกแก๊งขโมยนะครับผมไอแก๊งที่มาขโมยยาของไอ ทีโบนนะผม นี่กำลังจะเหินล่อๆเลยขัดจังหวะเกิน เอ้า ให้ดีเจขับมอเตอร์ไซค์ซะงั้นโอเคครับเราต้องไปจัดการมัน มึงจะจุกไปไหน ลงเลยครับเราไม่เอาฮะ เราเอารถใหญ่ครับเฮ้ยอย่าเอารถใหญ่เฮ้ย ปล่อยมันปล่อยมัน
You for resisting arrest, too.
ขอโทษนะคุณผู้หญิงฉันต้องการรถพอดี เจอกันเลยมาให้ฉันสดฉันดี รู้ว่ามึงต้องเอี้ยว โอเค ลงไปเอายา ลงไปเอายา โอเคเราก็ไม่ต้องขึ้นมอไซค์นะผมเราก็ขับรถเก๋งต่อเลย แค่เราไปหยิบยาเฉยแต่ตำรวจเนี่ยจะยิงทำไม แค่นี้กลัวไม่ตึงไงวะเดี๋ยวสิ ชนไปเลยครับ โอเคลงไปเอายาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I wonder if I left this way.
โอเค เอายาแป๊บ เฮ้ยมันได้มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอเคตายตัวนี้ก่อน โอเค ล่วงแล้ว เราก็ลงไปเอายา โอเคลงไปเอายาปุ๊บขับรถเก๋งครับผมอย่าไปขับมอเตอร์ไซค์ครับมันยาก
You think you hard, huh?
ไปไซตำรวจ โอ้3 ดาวเลยเหรอ กลัวไม่ตึงมั้ง ชนเลยชนเลยเออนั่นแหละ
Fair one, asshole.
สวย เฮ้ยเฮ้ยไปไหน เฮ้ยเอา เออแท็กซี่สวย
Want me to smash you now?
แท็กซี่สวย ใหญ่มันไป โหถ้ามีปืนนะผมจัดเลยเนี่ยไอตัวเนี้ย
You want your mind, moron?
โอเคลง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  โอเค ได้ยาแล้วโอ้โห ดูมันจอดเป็นด่านเลยหลบดิครับฟริป โอ้ยดีนะเราหลบก่อน โอเค จอดก่อน พ่นสีแป๊บขอพ่นสีก่อนนะ รถดาวรถดาวรถดาว หาเราไม่เจอแล้วมันหาเราไม่เจอแล้ว โอเค ไหนดูดิอยู่เป็นด่านเลยไม่เหรอโอ้โห ดูมันดิมันจอดมาก็เป็นด่านอะ บ๊ายบายไม่ได้กินฉันหรอกไปดีกว่าไปต่อภารกิจก่อนเดี๋ยวภารกิจเฟล อ้าวให้ผ่านอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างนี้เลย ก็แจ๋วนะเนี่ยภารกิจแป๊บเดียวเองมันไม่เชิงแป๊บเดียวโคตรยาก นี่
Now he's a real hero back there.
ซี เจ นายทำงานให้ไอทีโบได้ดีมากเลยนะถึงมันจะไม่ชอบนายก็เถอะ
What are you, vato stupid? Someone's on
แค่มันทำงานให้ฉันได้แค่งานเดียวนายจะยกยอมันไปไหนเนี่ย
Trying their luck.
ใครโทรอีกแล้ว
Mike,
อะไรอีกนะ
I'm trying to contact you.
อะไรอีกอะคราวนี้ มึงนี่เกิดเรื่องตลอดเลยนะพอมาเนี่ย
Okay,
โอเค
keep talking. Hey, Holmes, Mike's in trouble. Let's bounce.
ตอนนี้ไอ้
What trouble? Who is Mike? Man, they taking
ไมโทริโน่ถูก
shipment and the van, and Mike's still in the back.
จับตัวไป
But what we gonna
เราต้องรีบไปช่วยมันก่อนที่แบตมือถือมันจะหมด
He's gonna talk to us till his battery.
ฉันจะไปกับไอซีเจ
We gotta bounce.
นายอยู่นี่ไหม <laughs> โอเคฮะเราก็ต้องมา
Mike doesn't got much time on his battery left.
ไป ช่วย ไอ้ไมค์โทริโน่ก็คือไอ้คนที่ใส่ชุดสูทนะครับผมที่ผมบอกแล้วมันชื่ออะไรนั่นเองไอ้คือไอ้คนนั้นน่ะเนี่ย
Shit, that...
โหไปไกลเ หินไปที่
Hey, we'll be there in a minute.
เหินไปที่ แล้วลงไงลง บินไม่ใช่งั้นเหรอ โอเคครับขับเข้าไปเลยครับโอ้ยอย่าชน ตำรวจเด้อ
There's the gate and some dead security guards.
ฮะ
Hey, this is the place.
ที่นี่ก็โดนหลอกงั้น เหรอ
Keep your eyes peeled for that van.
แล้วอยู่ไหนกันแน่ เนี่ย
Okay, the tag should work now, Holmes.
Tag? The hell is a tag?
ต้องอยู่แถวนี้สิ นี่ฮะเราก็ขับตามหาสัญญาณนะครับผม
Shit,
เฮ้ยนี่ ไง
there they are.
อ๋อมันจะอยู่ไม่ตายตัวนะครับผมจุด นี่ฮะขับไปแล้วครับมันอยู่นี่นี่เอง ไหมเพื่อนเราอยู่นี่ เบียดไปเลยครับมันจะไม่มันครับเบียดไปแล้วครับผมเฮ้ยมันลงมาแล้ว ลงสิเฮ้ย ถือปืนก่อน โหเดี๋ยว กูจะตาย อุ้ยจะตายอู้เกือบตายดูเลือดดิ ปิมปิม ดีต้องมาจูงมาอยู่ข้างหลัง
Hey man, come on, hurry up.
มา
Apúrate, apúrate.
About time, T-Bone.
เป็นไงมั่งไอ้ไมค์โทนิโน่เฮ้ย นี่แกเป็นใครเนี่ย
One of Jesse's clowns,
ใจเย็นใจเย็นไอคนนี้มันซีเจเด็กของ
Axwell.
ไอ้เจสซี่
See that?
มัน
We're gonna torch this van with the coke in it.
Hey, Charlie, where the we ain't torching nada.
นี่นายโดนถูกจับตัวมาได้ยังไงเนี่ย
Money to life is a little more than that. Comprende, amigo?
พวกมันลอบกัด
Hey, right, man.
รีบไปกันเถอะก่อนที่พวกมันจะมาอีกเฮ้ยนายรถโอเคโอเค
Let's do it and get the hell out of here. Fuck that by
โอ้โหนัดเดียวไปเลย ยังไงต่อมึงดูเลือดด้วย <laughs> ดูเลือดด้วย ขับลีมูซีนไปเลยแล้วกันรถนั้นสภาพแย่ไปแล้ว เกือบตาย ขึ้นมาเลยทีวน แล้วก็ไอ้ไม้โทนิโน่ อันนี้มันก็จะให้เราขับไปบาร์นะผม บาร์ที่เจสซี่มันอยู่นะ โอเคฝ่าจะถึงจุด mark เป็นที่เรียบร้อย
Okay, Carl Johnson. You did good today.
Man, now shake the spot. We got shit to talk about.
ดีมากไอ้น้องใหม่ ขอบใจที่มาส่งที่นี่ โอเค ผมก็อยากจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็พอแล้วนะ โอเคครับก็สำหรับก็คลิปนี้ก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็พอนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวซีเจขอไปเติมเลือดให้เต็มก่อนนะครับแล้วเจอกัน